แทงเข้าที่ชายโครงของแพทริก เพราะโทษฐานที่แพทริกนั้นร้องเป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าของเรา อย่าลืมนะคะ เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด subscribe และเพื่อให้ได้ฟังคลิปก่อนใคร ต้องกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนพูดเสมอว่า เมื่อมีความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสวยงามเสมอ แต่จากวลีนี้ กับเรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ อาจจะใช้ร่วมกันไม่ได้ เพราะความรักที่สวยงาม ถ้ามันถูกที่ถูกเวลา และถูกกับบุคคล ถึงจะเป็นเรื่องที่สวยงามจริงๆ เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งประเทศเยอรมนีนั้น อยู่ในทางฝั่งยุโรปตอนกลาง และเป็นประเทศที่หลายๆคนอยากจะไปเที่ยวสักครั้งในชีวิต เริ่มต้นเรื่องของเราวันนี้คือ แพทริก เขาต้องพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่เล็กๆ ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุได้เพียงสามขวบ เพราะเขาถูกผู้เป็นพ่อ ผู้ซึ่งมีนิสัยชอบกินเหล้าและเมาตลอดเวลา ในวันนั้นผู้เป็นพ่อ ก็เมาเหมือนทุกครั้ง และได้ใช้มีดหั่นเนื้อ แทงเข้าที่ชายโครงของแพทริก เพราะโทษฐานที่แพทริกนั้นร้องไห้เสียงดัง หลังจากนั้น ทางแผนกสังคมสงเคราะห์ของเยอรมัน จึงได้หาครอบครัวผู้ใจดีมารับเลี้ยงแพทริกไปเป็นบุตรบุญธรรม แต่ชีวิตของครอบครัวใหม่ก็ไม่ได้ให้ความอบอุ่นแก่เด็กชายแพทริกเท่าไหร่นัก เพราะจริงๆแล้ว ครอบครัวของพ่อแม่บุญธรรมนั้น ก็ไม่ได้มีใจบุญสุนทานแต่อย่างใด เขาไม่ได้เมตตาลูกนอกไส้อย่างแพทริก เขาแค่แกล้งสร้างภาพ และที่รับอุปถัมภ์แพทริกนั้น ก็เพื่อหวังเงินสงเคราะห์ที่รัฐบาลจะจ่ายให้ทุกเดือนเท่านั้นเอง ส่วนแพทริกก็ได้โตขึ้นมาอย่างอ้างว้าง และเขาไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมพ่อแม่ถึงไม่ได้มีความรัก ความใยดี ซึ่งไม่เหมือนกับพ่อแม่เพื่อนๆ จนกระทั่งเมื่อเขาอายุได้ สิบเจ็ด ปี แพทริกถึงรู้ความจริงว่า เขาเป็นเพียงลูกเลี้ยงเท่านั้นเอง ที่พ่อแม่บุญธรรมรับอุปถัมภ์และเป็นนกกาเหว่าของครอบครัวบ้านหลังนั้น นับตั้งแต่นั้น แพทริก เขาก็เริ่มสืบเสาะหาความจริงว่า ครอบครัวที่แท้จริงของเขาคือใคร และในที่สุด หลังจากที่ค้นหามากว่า สี่ ปี โชคชะตาก็ยอมให้เขาพบกับครอบครัวที่แท้จริงของเขา ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่แพทริก ได้ออกไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ หลังจากนั้นแม่ของเขาก็มีลูกเพิ่มอีกเจ็ดคน แต่น้องๆของแพทริก ทุกคน ถ้าไม่ตายก็เกิดมาพิการ ยกเว้นแต่เพียงน้องสาวคนสุดท้องของเขา ก็คือซูซาน ซูซานโตขึ้นมาในสภาพเช่นเดียวกับแพทริก คือขาดทั้งความรัก ความอบอุ่น ต่อมาแม่ของเธอได้ตกงาน ซ้ำยังมีนิสัยที่ติดเหล้าอย่างหนัก ส่วนมากแล้ว ซูซานจึงถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวตลอดเวลา และเมื่อไหร่ที่แม่กลับมาบ้าน ก็จะพาแฟนหนุ่มกลับมากอดจูบลูบคลำ เล่นบทต่างๆนานา ไม่เว้นแม้กระทั่งต่อหน้าซูซาน ซึ่งซูซานจึงโตขึ้นมาในสภาพเหมือนป่วยจิต หวาดกลัว ไม่กล้าสู้กับโลกภายนอก อ่านเขียนก็ไม่ได้ และไม่ไว้ใจใครเลย และเมื่อแพทริกเดินเข้าประตูเข้ามา โลกของซูซานก็เปลี่ยนไป แอนนามารี แม่ของพวกเขาสองคน ยอมให้แพทริกเข้ามาอยู่ในบ้าน ร่วมชายคา แต่แทนที่จะจัดห้องใหม่ให้ลูกๆ แยกชายหญิงกัน แอนนา กลับให้ชายหญิง ซึ่งเป็นวัยรุ่นนอนห้องเดียวกัน คืนนั้น สองพี่น้องนอนคุยกันในเรื่องของความหวังและความฝัน และหลายเรื่องในชีวิตที่ผ่านมา อยู่กันจนดึกดื่น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่รู้สึกว่า ความเหงาที่เคยอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา ขณะนี้ได้จางหายออกไป ยิ่งนานวันเข้า แพทริกกับซูซาน พี่น้องร่วมสายเลือด ก็ยิ่งผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆ ความอบอุ่น และความหวังที่พวกเขาเคยคิดว่าไม่มีอยู่จริง ซึ่งมันก็เคยเป็นแค่สิ่งที่เลื่อนลอย เริ่มรู้สึกเรือนรางในหัวใจของพวกเขาทั้งสองคนพี่น้อง และมาฝังรากลึกจนเกินที่จะแก้ไขได้ ต่อมาเมื่อคุณแม่แอนนาของพวกเขาได้เกิดหัวใจวาย และสิ้นใจไปอย่างกระทันหันนั้น ทิ้งบ้านทั้งหลังเอาไว้ให้หนุ่มสาวสองคนอยู่กันอย่างสองต่อสอง ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของซูซาน เธอมีแค่แอนนา คุณแม่ขี้เมาคนนี้คนเดียวที่เป็นที่พึ่งทางใจ ในเมื่อขาดเสาหลักแล้ว เธอจึงหันไปฝากทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ไว้กับพี่ชายที่เพิ่งกลับมาเจอกัน เช่นเดียวกันกับแพทริกเอง เขาก็โหยหาทั้งความรักและความนับถือมาอย่างยาวนาน เมื่อน้องสาวมีสองอย่างนี้ให้แล้ว จึงไม่ยากที่พี่ชายกับน้องสาวจะเริ่มรู้สึกต่อกันฉันชู้สาว ความในใจของพวกเขาทั้งสองคน เริ่มงอกเงยขึ้นเป็นความรัก ในรูปแบบหนึ่ง หลังจากที่แม่ตายได้ครึ่งปี แพทริกกลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนซูซานก็อ่อนแอมาก เธอต้องพึ่งเขาทุกอย่าง แต่เราก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ในเวลาที่ลำบาก ในที่สุดความผูกพันก็ได้พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ทางร่างกาย แพทริกเขาได้กล่าวว่า เราไม่เคยรู้จักกันตอนเด็กๆ เมื่อเรามารักกันตอนโต มันจึงเป็นความรักแบบหนุ่มสาวจริงๆ และเราก็ไม่สามารถต้านทานได้ เราต่างถูกดึงดูดเข้าหากัน จากนั้นธรรมชาติก็ได้สานต่อ มันก็ง่ายเท่านี้แหละ เราแค่ทำในสิ่งที่หัวใจเราต้องการ จะด้วยความรู้น้อย ด้อยการศึกษา หรือไม่แคร์สังคมก็ไม่แน่ใจ แต่สองพี่น้องก็ตัดสินใจร่วมชีวิต และมีลูกด้วยกัน เหมือนคู่สามีทั่วๆไป และการมีเพศสัมพันธ์ของทั้งคู่ จึงไม่ได้มีการป้องกัน หรือการใช้ถุงยางเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆเลย ในเดือนตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ซูซาน เธอก็ได้กลายเป็นคุณแม่วัย สิบหก แต่ลูกชายคนแรกของเธอพิการ เดินไม่ได้ ซ้ำยังมีปัญหาเรื่องของการพูด เมื่อซูซานตั้งท้องและคลอดลูกออกมา ความลับที่ซ่อนไว้ก็ได้เปิดเผย ซึ่งก่อนหน้านั้น ในละแวกบ้าน ก็มีความสงสัยในความสัมพันธ์ของสองพี่น้องอยู่แล้ว พวกเขาได้จัดการแจ้งตำรวจเพื่อจับแพทริกทันที เพราะที่เยอรมันนั้น การที่สายเลือดเดียวกัน มีเพศสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นความผิดทางอาญา แพทริกจึงต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำชั่วคราว ส่วนซูซานนั้นยังเป็นผู้เยาว์จึงถูกตัดสินให้อยู่ในความดูแลของหน่วยงานบริการเยาวชน ต่อมาซูซาน เธอได้คลอดซาร่าออกมา เป็นลูกสาวคนที่สอง ในระหว่างนั้น แพทริกถูกต้องโทษอยู่ในคุก แต่ครั้งนี้ซูซานไม่ยอมให้ใครเห็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของเธอ คุณแม่วัยเด็กจึงได้ตัดสินใจไปคลอดลูกและตัดสายสะดือเองในห้องน้ำสาธารณะ แต่ก็ไม่เกินความคาดหมาย หนูน้อยซาร่าก็พิการตั้งแต่เกิด เหมือนกับพี่ชาย การมีลูกคนที่สอง ก็ทำให้แพทริกต้องรับโทษจำคุกเพิ่มอีกสิบเดือน โดยไม่ต้องรอลงอาญา ส่วนลูกสองคนของเขาก็ถูกส่งไปยังพ่อแม่บุญธรรม ซึ่งศาลเล็งเห็นว่า ถ้าขืนยังปล่อยให้อยู่กับแม่อย่างซูซาน เด็กๆอาจจะต้องตายหรืออดตายได้ สิบเดือนต่อมา แพทริกก็พ้นโทษกลับมาที่บ้าน เขาก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิม ทำหน้าที่ผลิตลูกคนต่อไป และก็เช่นเคย แนนซี่ ลูกสาวคนที่สามก็ลืมตาดูโลก ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็ถูกจับติดคุกอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้โทษของแพทริกหนักเป็นสองเท่า เขาถูกตัดสินจำคุกสองปีครึ่ง ฐานก่อความผิดคดีเดิมซ้ำๆ พร้อมกันนั้น สองพี่น้องก็เริ่มถูกชาวบ้านเยอรมันโจมตีว่าเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เกิดลูกพิการเกิดขึ้นมา เพราะเด็กที่เกิดจากสายเลือดพ่อแม่เดียวกันนั้น มักจะมียีนพิการทางกรรมพันธุ์บกพร่อง ถ้าไม่ปัญญาอ่อน ลูกก็จะพิการตั้งแต่เกิด แต่แพทริกเขาก็ได้เถียงหัวชนฝาว่า ข้อกล่าวหานี้ได้ปรักปรำกันแรงมากเกินไป เขายกตัวอย่างพี่น้องของเขากับซูซาน ซึ่งมีความพิการอายุสั้นกันทั้งหมด ยกเว้นเขากับซูซานเท่านั้น ทั้งๆที่พ่อแม่ของเขาก็ต่างสายเลือดกัน แล้วจะมาเหมาว่าเขากับซูซานนั้นเป็นโรงงานผลิตคนทุพพลภาพได้อย่างไร แต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้าง ที่แนนซี่ ลูกสาวคนที่สามของทั้งคู่ปกติดี ไม่มีวี่แววว่าจะพิการตามพี่ๆ แต่แพทริกก็ชื่นชมลูกได้ไม่นานนัก เขาก็ต้องหวนกลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกรอบ ด้วยข้อหาอยู่กินกับน้องสาวในไส้เช่นเดิม แต่เรื่องราวของความวุ่นวายยังไม่หมด เพราะในระหว่างที่แพทริกติดคุกใหม่ครั้งนี้เอง ซูซาน เธอก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาอีก แต่พอนับวันเวลาเข้าจริงๆ ก็พบว่าลูกคนที่สี่นี้ไม่น่าจะใช่ลูกของแพทริกที่เป็นพี่ชายของเธอ แต่น่าจะเป็นลูกของใครนั้น คงจะมีแต่ซูซานเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด หลังจากนั้นทันทีที่แพทริกได้พ้นโทษก็ฮึดสู้ เขาจัดการทำหมันเป็นอันดับแรก จากนั้นก็ร้องเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นศาลสูงสุดของเยอรมัน ให้ยกเลิกกฎหมายห้ามคนที่ผูกพันกันทางสายเลือด มีเพศสัมพันธ์กัน โดยเขาอ้างว่ากฎหมายฉบับนี้ กดขี่สิทธิมนุษยชนของพวกเขาทั้งสองคนพี่น้อง เขากล่าวว่า ที่เราท้าทายกฎหมาย เพราะเราไม่อยากจะแยกจากกันอีก กฎหมายที่แพทริกกับซูซานอยากจะฉีกฉบับนี้ เคยมีบังคับใช้ในฝรั่งเศส เบลเยียม และลักเซมเบิร์กมาแล้ว และทุกประเทศก็ทยอยยกเลิกกันไปจนหมด ดังนั้น แพทริกและซูซาน จึงหวังว่ารัฐบาลเยอรมันจะเอาอย่างบ้าง แต่ความโชคร้ายที่ลูกๆออกมาพิการนั้น ก็เป็นหลักฐานเสียยิ่งกว่า พอที่จะให้สังคมเห็นว่าควรที่จะมีการแก้กฎหมายฉบับนี้ หรือให้กฎหมายฉบับนี้ดำรงอยู่ต่อไป แพทริกจึงกลับไปติดคุกอีกรอบเป็นครั้งที่สี่ และคงจะวนเวียนเข้าออกคุกกับบ้านแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เขากับซูซานยังคงรักกันฉันผัวเมีย วันที่แพทริกถูกใส่กุญแจมือกับเข้าเรือนจำนั้น ซูซานเธอได้เดินร้องไห้มาส่งสามีจนลับตา เธอถามกับนักข่าวว่า เราอยากจะเอาลูกของเรากลับมาเลี้ยงดู และอยู่กันอย่างครอบครัวจริงๆ เราสองคนรักกันจริงๆแบบนี้ยังไม่พออีกหรือ คงไม่มีใครตอบคำถามของเธอได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคู่รักร่วมสายเลือด เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ